สวัสดีครับ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนครับพี่น้อง มื้อนี้หนุ่มหน้ามลสิพาพี่น้องมาซื้อลอตเตอรี่ออนไลน์แบบถูกกฎหมายครับพี่น้อง มีขั้นตอนดังนี้ครับ ให้เข้าไปที่ Google ไปค้นหาคำว่ากองฉลาก.com ครับพี่น้อง หลังจากนั้นให้กดค้นหาครับ ขั้นตอนต่อไปให้สมัครสมาชิกครับพี่น้อง แอดไลน์ อนุญาตครับ หลังจากนั้นให้กดกลับ ขั้นตอนต่อไปก็สิไปลงทะเบียนตู้เซฟครับพี่น้อง พิมพ์ชื่อจริง นามสกุลจริงครับพี่น้อง ต่อไปนามสกุล หลังจากนั้นให้เราติ๊กถูกครับผม แอดไลน์ แล้วก็ยืนยันอายุ 20 ปีขึ้นไปครับพี่น้อง แล้วก็ลงทะเบียน ข้อมูลสมาชิกก็สิปรากฏขึ้นมาครับพี่น้อง ก็มีชื่อจริงแล้วก็รหัสสมาชิกครับ ถ้าเราจะซื้อลอตเตอรี่ให้เรากดเข้าไปที่หน้าหลักครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ข้อมูลก็สิขึ้นมาครับพี่น้อง ค้นหาเลขเด็ดก็สามารถซื้อได้ตามใจชอบใจมักได้เลยครับพี่น้อง ก็สิมีหวยเดี่ยว หวยชุด แล้วก็ทั้งหมดครับพี่น้อง อันนี้ผมก็สิเลือกจักสี่ตัวท้ายก่อนครับพี่น้อง ตามใจชอบเด้อพี่น้องเด้อ มันๆ เฮงๆ นำกันครับมื้อนี้ หลังจากนั้นให้กดค้นเลย นั่นล่ะครับผม กำลังโหลดข้อมูลครับ กำลังสแกนหาข้อมูล ที่เฮาพิมพ์ลงไปครับ ว่างั้น นี่ครับผม ขึ้นมาแล้วครับ เลขที่ลงท้ายด้วย 6046 ครับพี่น้อง ก็มีหลายใบอยู่ครับ ให้เฮาเลือกเอา ว่าเฮาสิเอาใบใด หนุ่มหน้ามลก็สิเลือกใบแรกแหกหมานครับพี่น้อง นี่ครับผม ข้อมูลก็สิไปอยู่ในตะกร้าครับพี่น้อง ให้เฮากดเข้าไปที่ตะกร้าครับพี่น้อง เพื่อจะไปชำระเงินครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม ข้อมูลก็สิขึ้นมาครับพี่น้อง ลอตเตอรี่ที่เฮาเลือกไว้ครับผม แล้วกดชำระเงิน เฮาจะสามารถชำระเงินด้วย QR code ครับพี่น้อง ก็สามารถซื้อได้ภายในเวลา 30 นาทีครับพี่น้อง ให้เฮาแคปหน้าจอครับพี่น้อง แคป QR code หน้าจอ หลังจากนั้นให้เราเข้าไปที่แอปธนาคารของเราเพื่อจะไปชำระเงินครับพี่น้อง แล้วก็กดสแกนเพื่อจ่ายครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม ข้อมูลแล้วเราก็กดที่รูปภาพ แล้วก็แกลเลอรี่ กดเลยครับพี่น้อง ข้อมูล QR code ที่เราแคปมาครับพี่น้อง นี่ครับผม เลือกเลยครับ กำลังสแกนครับพี่น้อง เพื่อจ่ายครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ข้อมูลก็สิเด้งขึ้นมาครับผม การชำระเงินสำคัญคือ 80 บาทเท่านั้นครับพี่น้อง กดยืนยันการจ่ายได้เลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้อง เสร็จสิ้นการชำระเงินด้วย QR code ครับพี่น้อง ให้เราออกจากแอปธนาคารครับพี่น้อง แล้วก็เข้าไปที่ไลน์ครับพี่น้อง ที่เราค้างไว้ครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ข้อมูลจากตู้เซฟครับพี่น้อง นี่ครับผม ก็คือเลขที่เราซื้อไว้ครับพี่น้อง แล้วครับผม อุ้ย หมานๆ นำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละครับผม ก็ใครอยากซื้อเพิ่มก็สามารถซื้อเพิ่มได้เด้อพี่น้องเด้อ ก็สามารถเข้าไปที่ไอ้หน้าหลักได้เลยครับพี่น้อง เพื่อจะไปซื้อเลขที่เราต้องการได้เพิ่มครับพี่น้อง นั่นแหละครับผม ข้อมูลก็สิเด้งขึ้นมาหน้านี้ สามารถซื้อได้เลยครับพี่น้อง ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันแหน่เด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง สวัสดีครับ